สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ลี่ตื่นเต้นไง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอ่ะวันนี้เรามาทำอะไรแนะนำตัวก่อนลืม
อ่ะ <laughs> ลืม
เซลมินค่ะจากฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสสาขาคลองหลวงจ้า
ค่ะเซลเชอรี่ค่ะจากฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสสาขาคลองหลวงเหมือนกันค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรพี่ลี่เอ้ยอะไรข้างหลังแล้วเนี่ย
อ๋อ
แปลกๆ
อันนี้เป็นลูกค้าที่จะส่งมอบตัว Everest Next Gen นะคะตัวนี้
อุ้ย
2.0 Bi-Turbo ด้วย
อันนี้
4x4
โอ้ตัวที่เขาหากันใช่ป่ะพี่ลี่
ใช่เลย
โห
สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือลูกค้าไม่ได้มารับรถเอง
อ่ะ แล้วเราจะไปส่งยังไง
ทำการใส่รถสไลด์ไปส่งให้กับคุณลูกค้านะคะตัวนี้
นี่เล ยรถสไลด์แบบนี้เลย
ค่ะ
ดูดีปะดูดีเนาะดูดีเนาะ
ดูดีดูดีเพราะว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนรู้ไหมคะ
อยู่ที่ไหนอะ
อยู่ที่ไหนนะอยู่ที่เกาะสมุย
เอ้ยต้องไปเกาะสมุยเลยเหรอ
เกาะสมุยเลยจ้า
โห ส่งข้ามเขาข้ามทะเลเลยเหรอ
ใช่เรามี
โอ้โห
หมดลูกค้าจะข้ามเกาะข้ามดอยโอ้ไปหมดอะ
อุ้ยรถก็สวยอ่ะพี่ลี่ตัวนี้สีขาวสวยมากเลยอ่ะ
<laughs> สีขาวมุกหายาก
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวยมากเลยอันนี้ เราทำการล้างเอี่ยมอ่องให้กับลูกค้าเลยก่อนส่งมอบเนาะ
พร้อมเอกสารคือพร้อมอยู่ในรถเลย
ไปส่งลูกค้าลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนประทับใจมีรถสไลด์ไปส่งด้วย
อันนี้ ใช่ใช่และตัวนี้นะแรงม้าของเขาคือ210แรงม้านะ
โอ้โห210แรงม้าเลย
แรงบิด500นิวตันเมตร
โอ้โห
ได้ไฟหน้าแบบ Matrix ใช่ไหม
แม็กทิก LED
Matrix LED นะ แบบนี้เลยนะ
โอ้โหสวยอ่ะสวยอ่ะ
อันนี้ลูกค้าที่จองมอเตอร์นะมอเตอร์โชว์นะต้นปีนะ
โอ้โห
ได้รถแล้วจ้า
สวยอ่ะรถคันนี้
ใช่
เนาะ
ใช่
รถคันนี้ก็มีความพิเศษหลากหลายเนาะใครที่อยากรู้ว่ามันพิเศษยังไงเนี่ยเข้าไปดูคลิปของเราสองคนได้ที่ช่อง
ใช่
YouTube อ่ะพี่ดิช่อง YouTube อะไร
ช่อง YouTube นะคะ Cherry Ford นะคะ
ของมิ้นนะคะก็คือช่อง YouTube มิ้นฟอร์ดนั่นเองถ้าใครอยากติดตามเราสองคนก็สามารถติดตามเราสองคนได้ทาง YouTube ด้วย
แล้วก็เพจเนาะ
เรามี
เพจนะคะ
แบบรีวิวนะคะรถนะคะทุกรุ่นทุกแบบนะคะไว้ให้ลูกค้าได้ดูกันใครอยากดูแบบไหนรุ่นไหนนะคะเชิญกดเข้าไปดูได้เลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะหรือว่าจะไปตามที่Facebook เพจนะคะ Cherry Ford คลองหลวงนะคะแล้วก็ของน้องมิ้นนะคะ
มิ้นฟอร์ดคลองหลวงค่ะ
ค่ะแล้วก็มีเพจทีมของเราอีกนะคะตัวนี้เพจทีมของเราก็จะชื่อ BB Ford นะคะหรือ ฟอร์ดตลาดไทยนะคะฟอร์ดคลองหลวงตลาดไทยค่ะ
เออ
ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ
ก็ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปส่งมอบรถลูกค้าเนาะถึงตัวไม่ไปนะคะ แต่ว่าเอาใจใส่ไปกับรถแล้วคันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปส่งมอบนะคะ ให้อย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
อวยพรให้ลูกค้านะคะรับรถคันนี้ไปเนาะพี่ดีเนาะขนเงินขนทองนะคะ
ขนเงินขนทองเฮงๆรวยๆกิจการร่ำรวยนะคะ
เออ เอ อ
แล้วก็กลับมาซื้อรถกับเราอีก <laughs> เออ
เออ เออเออเออโอเค
เออเออ
ไปแล้วเนาะพี่ลี่ไปส่งมอบรถกันดีกว่าปะ
บายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ